สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม วันนี้ เรามาเยี่ยมนะครับคุณยาย สาลิกานะครับ หลังจากมา มาถึงเมื่อวานนะครับเมื่อวานจะประมาณช่วงเย็น นะครับผม วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับฝาก กล้วยกับมันแก้วมานะครับผม นะครับต้องขอบคุณไปยังพี่พรีมนะครับ เป็นห่วงคุณยายสาลิกานะครับผม บอกว่า ยังไม่ค่อยกินหญ้าเลยนะครับสงสัยคิดคิดถึงหลานนะครับคิดถึงน้องกล้วยหอม <laughs> นะครับผม นู่นนะครับ นี่ครับ คุณยายอยู่นู่นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูคุณยายกันนะครับแม่ อยู่ เชือกเดียวโดดๆแต่หมู่บ้านนี้นะเป็นหมู่บ้านพี่มานนะครับ ก็เรียกบ้านพี่มานโพนเงินนะครับเป็น ก็มีช้าง นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีช้างก็ถัดไปนั้นก็บ้าน โอเล่นะครับโอเล่ ช้างพลายอยู่ในนี้ก็ ตำบลทะม่วงนะครับมีมีมีช้างอยู่ เยอะพอสมควรนะครับผมหลายเชือกอยู่ นะครับ วันนี้หมอมา หมอมาตรวจไปก็ประมาณยี่สิบเชือกนะครับ ยี่สิบกว่าเชือกเฉพาะ เฉพาะตำบลทะม่วงมั้งนะครับผม คุยกับหมออยู่นะครับแล้วก็ มีพ่อควานเอ้ยแม่ควานนะครับแม่ควานก็ไปขอยา จากคุณหมอนะครับมาทาให้คุณยายสาลิกา อยู่เหมือนกันนะครับ นะครับนี่ถึงแล้ว นี่คุณยายสาลิกา ไหนแผลเป็นยังไง เสียง เอ้ยฮะเบิ้ลทุกเบิ้ล นะครับขนายาวมากนะครับผม จำกันได้หรือเปล่าป๊อดท้องแวบเลยนะ แสดงว่าขึ้นรถมานี่นะครับ ถ่ายออกหมดไส้หมดพุงแน่นอนนะครับผม นี่ นะครับที่เห็นใส่สองขานี้ไม่มีเจตนานะครับ ทารุณกรรมช้างแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นช้าง นะครับมาใหม่นะครับมาใหม่ก็ยังไม่ชินกับ พื้นที่นะครับยี่สิบกว่าปีนะครับผม นะครับยี่สิบกว่าปีที่ไม่เคยได้กลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอยู่นี่นะครับกลับมาบ้าน อู้แผลใต้ท้องนะครับเป็นวงเป็นวงเลยนะครับผม นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับ ในขาก็มีนะครับในขา นี่ครับ ก็ นี่ <laughs> เมื่อก่อนผมเลี้ยงได้นะครับช้างเชือกนี้ <laughs> แต่ทุกวันนี้ไม่เคยใกล้ๆกันนานแล้วอุ้ย ดูงวงไงงวง ไม่เคยได้ใกล้กันนานมากแล้วนะครับไม่เคยได้สัมผัส ครับผม ก็ <laughs> ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็น เป็นแม่ของเอ้ยเป็นยายของน้องกล้วยหอมนะครับเป็นแม่ของพังยิ่งลักษณ์นะครับ เมื่อก่อนมี มีพี่ของ ยิ่งลักษณ์นะครับชื่อน้องไม้นะครับ เป็นลูกเชือกแรกแต่ เสียนะครับน้องน้องเสียด้วยไวรัสเฮอร์ปีนะครับ นี่ก็ โอ้ป่วยเยอะเลยนะครับป่วยเยอะเลย ครับ ก็มารักษาตัวนะครับ ยังไม่ชินกับสถานที่นะครับ <laughs> ดูนะครับอาหารต้นสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไม่กินเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยว นะครับพอดี มีผู้ใหญ่ใจดีเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงก็ เอา นะครับฝากผม นะครับหา หากล้วยหา มันแก้วนะครับมาให้นะครับผม นี่ ต้องต้องขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังพี่พรีมนะครับที่ นะครับ คอยช่วยเหลือน้องช้างนะครับ หลายๆบ้านนะครับผม ก็ในยามวิกฤตในยามลำบากอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับผม คุณยายสาลิกานะครับ ซึ่งเดินทางนะครับพ่อพี่ที่พี่ควานเล็กไปไปรับมานะครับเนี่ย นี่แหละครับ <coughs> มีโอกาสได้มาถ่ายนะผมไม่ได้ไปรับนะครับ <laughs> ก็มารับอยู่บ้านแล้วกันนะครับผม โอ้ฝุ่นให้ยาย แผลใต้ท้องนะครับคงคันนะครับที่เล่นเล่นฝุ่น อาจจะคันนะครับ เมื่อก่อนไม่เป็นเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้ฝุ่นนะครับโอ้ วิวสวยมากนะครับบรรยากาศ นะครับพระอาทิตย์ตกดิน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับเป็น ที่เลี้ยงปลานะครับของพี่ควานสมหวังนะครับ เป็นยังไงยายมาอยู่คนเดียว คิดถึงหลานไหม นี่ โอ้ ไปอยู่กับมากมีนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่เหงานะครับเดี๋ยวก็ไม่เหงาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปกับ ซุ้มขวานเล็กนะครับผม นี่ เพราะว่า ควานที่ควาน สมหวังกับควานเล็กนะครับก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ อาจจะได้ไป เจอยายสาลิกาในงานแห่นะครับงานพิธีต่างๆนะครับผมโอ้เล่นฝุ่นไหม นะครับ ก็อีกหน่อยก็ไม่เหงาแล้วนะฮะอันนี้ยังไม่ชินกับสถานที่นะครับดู นะครับดูแล้ว ไล่แมลงดีมากนะครับผม <laughs> ยังไม่ชินนะแม่แม่เดี๋ยว นะครับวันสองวันก็น่าจะชินนะครับ แต่ก็ดูลักษณะแล้วนะครับเริ่มนิ่งขึ้นเยอะนะครับแต่ยังไม่กินหญ้าเท่าไหร่ เอ ไม่กินหญ้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ นะ จะได้เข้าที่นอนแล้วนะครับอันนี้รอ นะครับสับปะรดนะครับสับปะรดหนึ่งคันรถนะครับผม สับปะรดเขามาลงนะครับ จาก การไลฟ์นะครับ ของ นะครับน้องกล้วยหอมมั้งนะครับผมน้องกล้วยหอมไลฟ์ นะครับหาค่ารถหาค่าอาหารนะครับให้คุณยายสาลิกานะครับกลับมารักษาตัวนะครับผม นี่ เป็นช้าง ป่วยนะครับแม่ป่วย น่าจะเป็นเชื้อรานะครับเชื้อรา นะครับเชื้อรา ก็เป็นกำลังใจให้คุณยายสาลิกาด้วยนะครับหายไวๆนะครับผม นะครับ นี่ ยี่สิบกว่าปีนะครับไม่เคยได้กลับบ้านนะครับผมก็ ตื่นเต้นหน่อยนะครับ <laughs> เป็นสาวเมืองกรุงมานะครับมาอยู่บ้าน <laughs> มาอยู่บ้านก็จะประมาณนี้นะแม่ เป็นอย่างเนาะ นะครับ มาอยู่บ้านก็จะ ก็จะยังไม่ชินนะครับปรับตัวยังไม่ชินนะสาวในเมือง นะครับ นี่ เล่นฝุ่นยังสบายใจ เอาเข้าไปนะเดี๋ยวพี่พี่ควานสมหวังจะมาแก้แล้วนะครับผมจะมาพาเข้าบ้านจะพาไปกินน้ำนี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับแสงสุดท้ายของวันนี้นะครับท้ายคลิป นะครับผม นะครับฝากแสงสวยๆนะครับ ให้แม่ๆพี่ๆนะครับที่อยู่ ในเมืองหลวงนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสมาได้สัมผัสแสงแบบนี้นะครับ ก็สัมผัสผ่านเลนแล้วกันนะครับผม นะครับเป็นแสงสีทองนะครับสวยงามมากนะครับผม นี่ นะครับคุณยาย สาลิกานะครับก็ นะครับได้รับกล้วยแล้วนะครับผม เราต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับน้องๆช้างนะครับ นะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ